น่ารักเวอร์ พ่อส้มโชว์สเต็ปเต้นกลางรายการ แถมเล่นกีต้าร์ร้องเพลงให้ฟัง เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆ เชื่อเหลือเกินว่าประชาชนชาวไทยทั้งประเทศคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้อีกแล้ว กับการที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีจะมาทำอะไรแบบนี้ให้กับทุกคนได้เห็นกันทั่วไป หลังจากที่ผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างคุณสรยุทธ สุทัศนจินดา ได้เชิญคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งก็เป็นการคุยเรื่องทั่วไปแบบปกติในเรื่องของงานบ้านการเมืองและวิสัยทัศน์ต่างๆ แน่นอนว่าหนุ่มพิธาก็ยังคงสามารถตอบคำถามได้อย่างกระฉับกระเฉงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทุกอย่างก็มาพีคในช่วงตอนท้ายรายการนี้เอง เมื่อคุณสรยุทธสุทัศนจินดาได้ขอให้หนุ่มทิมพิธาเต้นให้ทุกคนได้ชมหน่อย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีท่าทีจะปฏิเสธเลยแม้แต่น้อย กลับลุกขึ้นมาด้วยความมั่นใจก่อนจะทำการเต้นให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านไลฟ์ได้เห็นกันแบบจะๆ แต่หนุ่มพิธาก็มีข้อแม้อยู่ด้วยว่าคุณสรยุทธกับน้องไบรท์ก็ต้องเต้นไปด้วยกันกับเขานั่นเอง
ยกตามที่นี้
อ่ะเดี๋ยวไว้ร้องนะ แล้วคุณพิธาลองทำดูก่อน
เพลงมาสิ ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
มาแล้ว อ่ะ
อ่ะพี่
สดใสอะไรเบอร์นี้
เฮ้ย พี่เต้นได้เลยแต่กล้องห้ามจับ จับพิธานายก
ค่ะ
อะไรเนี่ยพี่
พี่เต้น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 
ซ้ายขวา
อะไรวะ โยกสิโยก
นั่นแหละพอแล้วประมาณนี้แหละใช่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 กูจะเล่นวันนี้แหละ
มันใช่เพลงนี้ ใช่เพลงนี้ใช่ไหมคะ
และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือหนุ่มพิธายังมีการโชว์เล่นกีต้าร์พร้อมกับร้องเพลงให้คุณผู้ชมทางไลฟ์ได้ฟังกันอีกด้วย งานนี้เชื่อว่าประชาชนชาวไทยคงจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้กันบ่อยๆแน่นอน รู้สึกเหมือนกับว่าท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนแล้วจริงๆ
น้องอย่าไปดึงคีย์นะ
อยู่ข้างกายและเธอกำลังพักผ่อน อยากโอบกอดรัดเธอไว้แนบกายให้ฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้อีกนานนานหลายปี ก็อยากหอมเธอทุกนาที